สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนไฟเบอร์ทางเลือกที่ใช่ของคนใส่ใจรูปร่าง
และฉันรู้สึกว่าท่าทีของรัฐบาลไทยโดยเฉพาะคุณพ่อของคุณนายก เป็นหาอะไรเอ่ยเป็นหาอะไรเอ่ย คืออำเภอกูอยู่ห่างจากชายแดน30กิโลคือถ้าเกิดว่ามันจะบกขึ้นมานี่คือถึงอำเภอกูนะภายในไม่กี่ชั่วโมง แล้วคือบอกว่าคุยได้คุยได้ทักษิณเป็นเพื่อนกับฮุนเซนอย่างงู้นอย่างนี้มึง เขาเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่เขาไม่เป็น เธอจากใจคนที่อยู่พื้นที่ชายแดนนะอำเภอของฉันห่างจากเขตชายแดนอยู่30กิโล และฉันรู้สึกว่าท่าทีของรัฐบาลไทยโดยเฉพาะคุณพ่อของคุณนายก เป็นหาอะไรเอ่ยเป็นหาอะไรเอ่ย คืออำเภอกูอยู่ห่างจากชายแดน30กิโลคือถ้าเกิดว่ามันจะบกขึ้นมานี่คือถึงอำเภอกูนะภายในไม่กี่ชั่วโมง แล้วคือบอกว่าคุยได้คุยได้ทักษิณเป็นเพื่อนกับฮุนเซนอย่างงู้นอย่างนี้มึง เขาเป็นเพื่อนกันก็จริงแต่เขาไม่เป็นเพื่อนกับประเทศกูเว้ย เขาไม่เป็นเพื่อนกับพื้นที่ของกูเขาจะเอาพื้นที่ของกูเขาจะเอาพื้นที่ประเทศไทยมึงบ้าหรือเปล่าอีนายก ปณีประนอมอยู่นั่นแหละคือแบบแสดงออกถึงความแบบเป็นผู้นำให้ดูหน่อยได้ไหมให้แบบประชาชนได้อุ่นใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยแบบ รัฐบาลก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องแบบอธิปไตยของเราอันนี้ไม่จะไปคล้อยตามเขาส่วนเขาก็คือแบบนู่นเอาไปศาลโลกแล้วส่วนรัฐบาลไทยเราเจรจาได้โน่นนี่นั่นเหยาะแยะวะ เราต้องขอชื่นชมทหารมากเลยนะที่แบบว่าตรึงกำลังไว้แบบทำให้แบบประชาชนได้อุ่นใจว่าแบบเราแบบเรายังมีแบบรั้วของชาติที่แบบว่าเขามาคอยอยู่ปกป้องเราอะไรแบบนี้ และคุณท่านรัฐมนตรีภูมิธรรมขอร้องว่า ไปประนีประนอมทำไมคือช่วยแบบ เราจะแบบปกป้องแผ่นดินของเราโน่นนี่นั่นอันนี้เราคุยกันได้คุยกันได้กี่โมงแล้วมึงดูไอ้วุ้นเส้นมันแบบมันกล้าวขนาดไหนมันแบบมันทะลึ่งขนาดไหนกับประเทศไทยมึงดู กูแบบ มองดูไปแล้ว นายกประเทศเขาเนี่ยจะยึดเอาแบบมาถึงบ้านกูเมื่อไหร่แหละก็ไม่รู้แต่ว่าอะไรนะภูมิธรรมกับแบบใจเย็นๆเราคุยกันได้เราคุยกันได้ กูอุ่นใจกับรัฐบาลมากเลยมั้ง รอบหน้าใครจะเลือกก็เลือกละอี เพื่อไทยภัยสังคมนี่แต่ว่ากูไม่ได้เลือกตั้งแต่รอบแรกที่กูแบบ อะไรอะเป็น voter ได้ครั้งแรกแล้วใครจะเลือกก็เลือกทีนี้ก็ให้มันเห็นไปว่าอีพรรคเพื่อนี้เพื่อใครก็ไม่รู้ไม่ใช่เพื่อพวกเราแต่เพื่อใครก็ไม่รู้ทุกคนก็น่าจะรู้กันเนาะ ใครอยากเลือกก็เลือกจากเพื่อไทยภัยสังคม สังคมจริงๆเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อภัย ใช่ คือในฐานะที่เราเป็นคนในพื้นที่แล้วก็ออกมาพูดใช่ไหมคือเราแค่ต้องการแบบความอุ่นใจความอบอุ่นใจจากรัฐบาลว่าแบบรัฐบาลยังแบบว่า ออกมามีแสดงท่าทีหน่อยอะไรไหมแบบว่าออกมานั่งแถลงออกมาแบบตั้งโต๊ะแถลงว่าประชาชนได้โปรดแบบว่าใจเย็นๆนะนู่นนี่นั่นเราอะไรหน่อยไม่เห็นมีแถลงคือนายกชิวไปไหนนายกชิวมากซึ่งแบบประชาชนในพื้นที่อย่าหวาดระแวงชิบหายแล้วไอ้วุนเซนน่ะเห่าห้องห้องใจส่งอะไรนะทหารกองทัพมายึดบ้านเราอยู่ทุกวี่ทุกวันอยู่เนี่ย ขนาดพ่อของคุณนายกยังกลับมาประเทศไทยแล้วคิดดูสิคนที่อยู่ชายแดนเราอย่างเราไม่มีความอุ่นใจไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงไม่มีอะไรเลยที่อย่างอื่นคนนั้นได้เก้าอี้นั่นคนนี้ได้เก้าอี้นี่ยังมานั่งตั้งโต๊ะแถลงเลยแล้วเนี่ยเรื่องคอขาดบาดตายเรื่องที่ดินเรื่องแผ่นดินเรื่องประเทศเนี่ย ไม่มีนายกแบบชิลมากและแถมพูดว่ามหาดไทยเป็นของใครอ่ะอ้าว ประชาชนจะเอาความอุ่นใจมาจากไหน แล้วบ้านใครใครก็รักใช่ไหมใครจะอยากอพยพหนีสงครามแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิดสงครามขึ้นมาแล้วจะทำยังไงอ่ะปู่ย่าตายายพ่อแม่ผู้เฒ่าแม่แก่นี่ เขาลุกนั่งเดินลำบากแล้วต้องอพยพหนีออกจากพื้นที่บ้านเกิดของเขาตั้งแต่บรรพบุรุษญาติ รากเหง้าติโกโหติกาเขาอยู่มาอย่างนี้หรอ นี่ยังดีนะที่ทหารไม่ได้ถอนทัพออกไปตั้งแต่ อะไรนะรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยสั่งตอนนั้นว่าให้ถอนทัพออกไปอ่ะไม่งั้นคือแบบเราคงจะอยู่กันหวาดผวามากกว่านี้ คือขนาดพ่อของนายกอ่ะยังอยากกลับมาประเทศไทยเว้ยแล้วภาษาอะไรกับคนในพื้นที่เขาก็ยังอยากมีที่ดินยังอยากมีที่ทำมาหากินไม่ใช่ถูกยึดไปเป็น อะไรอะที่ของประเทศไหนก็ไม่รู้ตั้งแต่อีปราสาทพระวิหารเลยนะ มันแบบมันบางทีมันก็เหลือใจอ่ะมันไม่มีความอบอุ่นใจอะไรจากรัฐบาลเลย โอเคมาเผื่อมีใครฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดสิ่งที่เราออกมาพูดนั่นคือ เราต้องการแค่คำถ้อยแถลงจากรัฐบาลว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้อ่ะมันเกิดอะไรขึ้น และรัฐบาลจะมีท่าที ทำยังไงให้พวกเราที่อยู่เขตชายแดนอุ่นใจเธอบ้านฉันเนี่ย ข้างบ้านเนี่ยไปทางนี้เนี่ยขีดเส้นตรงๆเนี่ยแค่17กิโลถึงชายแดนและจะไม่ให้ฉันรู้สึกหวาดผวารู้สึกกลัวได้ไงที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์ตั้งแต่เริ่มมีการปะทะกันที่ช่องบกใช่ไหม รัฐบาลเขาเงียบกริบเธอ คือเราไม่ได้อยากออกมาด่าเราไม่ได้อยากออกมาอะไรแต่คือในฐานะที่เราอยู่ตรงนี้เรามีความหวาดกลัวเป็นธรรมดา เราหวังพึ่งรัฐบาลรัฐบาลแบบเขาบริหารประเทศเขาเป็นผู้นำเขาแบบเขาคุมทุกอย่างได้เขา control ทุกอย่างได้เราก็หวังพึ่งเขาว่าเขาจะมาช่วยแบบเราอย่างน้อยก็แบบว่ามีคำพูดปลอบใจหน่อยนะว่า เราจะช่วยปกป้องคุณนะโน่นนี่นั่นไม่ต้องห่วงไม่ต้องไปกังวลใจอะไรแบบนี้ทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมามันไม่มีเว้ยแต่ซึ่งวันนี้อ่ะนายกท่านออกมาแถลงแล้วมันก็รู้สึก ทำให้ชื่นใจขึ้นนิดนึง มันก็โอเคดีกว่าไม่มีอะไรแหละ ท่านบอกว่าอะไรนะ เน้นสันติวิธีก็ ถูกต้องนั่นแหละท่านก็เน้นสันติวิธีต่อไปแต่ว่าขอร้องอย่างหนึ่งล่ะอย่าไปเสียรู้อีประเทศเพื่อนบ้านนี้เด็ดขาด ก็ท่านก็ทุกคนก็รู้น่าจะรู้อยู่ใช่ไหมว่าอีประเทศเพื่อนบ้านนี้มันเหลี่ยมขนาดไหนมันได้คืบจะเอาศอกมันได้ศอกจะเอาวาเห่าอยู่ห้องห้องอยู่ทุกวี่ทุกวัน พูดมาละเอียดใจคือมันจริงๆอ่ะเราอยู่อำเภอน้ำขุนใช่ไหมขีดจากอำเภอน้ำขุนอ่ะแค่20กิโลแต่จากที่บ้านเราอยู่อ่ะ แค่20อ่ะแค่17กิโลอ่ะพูดผิดเมื่อกี้17กิโลแล้วมันจะไม่แบบไม่กังวลได้ยังไงดูสิ